อันนี้เลย มองมานี่เลย ครับนรันพร้อม ที่ยืนที่เดิม
แล้วลูกพวกกำนัน
พวกนั้นไอ้พวกนี้ไป ตอนนู้นเธอได้ไปหมด
ก็
ไทยกับแม่
พวกคณะลิเกออกไปพร้อมกับไอ้อนุชิตอะไรพี่
ได้เราไปชุดนั้นแล้วกันชุดนี้ไม่ได้ไปได้
ให้ไอ้นั่นบอกอะไรพออนุชิตออกนี่ไปออกมาเอ้ยพวกเราไปสนุกกันไปแล้วแม่งไปหมด พวกนี้ก็ตามมา
มีพวกนี้ก็ไปก่อนนี้ละไปก่อนนี้ละวันนี้ไปก่อนนะ
น้าโปรยนะเหยิน
ถ้าเหยินนี่ไปชุด ไปสนุกกันที่แม่บอกกับทีนี้ไปมีไทยคนเดียวที่ไม่ได้ไป
ทำไมไปห้ามเขา
ไปหมด
ไปกันหมดเลยนะครับขึ้นเวทีทุกคนนะ
ผมรอไปหมดเลยนะ
พ่อซันด้วยลุงขี้เมาด้วย
ไปนี่
ขึ้นหมดขึ้นหมด นงไม่ต้องไป นงเดี๋ยวกลับมาอยู่กับกำนันเนี่ย
พยัคฆ์ยี่เก เริ่มจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เวลา 6:45 น.